เรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องไหน
เรื่องนายกลุงตู่
ทำไมเหรอ
เอ่อเขาก็มีคนเขาบอกไงว่าเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยนายกเนี่ยก็คือนายกเถื่อน เป็นนายกเถื่อน
คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ อาร์ตมันมีข้อถกเถียงอยู่สามข้อใช่ไหมคะ
ครับ
หนึ่งนายกเริ่มเป็นตั้งแต่ ในปีห้าเจ็ด
อืม
ซึ่งก็หมดละวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
และอันที่สองรัฐธรรมนูญประกาศใช้ปีหกสิบ
ครับ
มันก็จะไปหมดปีหกแปด อันที่สาม นายกนั้นได้เป็นนายกรัฐมนตรีตามที่กำหนดในรัฐธรรมนูญเนี่ยในปีหกสองมันก็จะไปหมดปีเจ็ดสิบ
อืมครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ย รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อนดีไหม
อืม
จะมาดราม่าอะไรกันในตอนนี้พี่ได้ยินคนคนหนึ่งเขาผมไม่สนใจ ศาลรัฐธรรมนูญจะพูดอะไรผมไม่สนใจ
อืม
นะนายกต้องรู้ตัวเองสิ เขาใช้คำเพราะนะ ต้องเสียสละลาออกไป
อืม
ถ้าไม่ออกไปเนี่ยเถื่อนนะจะบอกให้อืม
เอออย่างนี้เลยนะ
อ่า
พูดอย่างนี้ว่าเถื่อนเลยนะเออ
บ้านเมืองเราเนี่ยตกลงเราจะเอาความคิดเห็นของประชาชนตัดสินคดีเหรอ
อืมครับ
ต่อไปนี้นะอาร์ตใครไปทำผิดอะไรก็สร้างม็อบขึ้นมา
อืมสร้างม็อบขึ้นมา
แล้วก็เอาม็อบไปกดดัน
อืม
เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินอัยการไม่ต้องเสียเงินผู้พิพากษากันแล้วใช่ไหม
นี่มาพูดถึงเรื่องม็อบเนี่ยเดี๋ยวเข้านอกเรื่องนิดนึงเลยนะ
ค่ะ
เออดราม่าเลยนะไปขอพร ศาลหลักเมืองอ่ะ จะไปไล่เขาสุดท้าย
นี่ปรากฏว่า
<laughs> ยังไง
ท่านทูตของเรา
<laughs> ท่านทูตนะเออ
บอกว่า อดไม่ได้ขอพูดสายมูสักนิดหนึ่งโอ้โหท่านทำแผนที่ดูเลยนะ
<laughs> ทำแผนที่เลยเออ
ว่าบริเวณนั้นนี่นะ
ครับ
ใกล้วัดสุทัศน์ใกล้เสาชิงช้าใกล้โบสถ์พราหมณ์ใกล้โบสถ์ซิก
อืม ครับ อืม
ใกล้วัดไทยอะไรต่างๆนั้นนะนู่นไปตั้งแต่วัดราชนัดดาวัดเทพธิดาไปหมดเลยนะ
ไปหมดเลย
เออแล้วก็วัดสะเกตซึ่งมีภูเขาทอง ท่านบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อย่าลบหลู่
ปรากฏว่าวันนั้นนะคะอาร์ตขา ไม่รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติหรือเปล่านะคะ
ธรรมชาติ
ฝนตกค่ะ
กระหน่ำ
เออเสื่อที่จะมาปรูนั่งนะคะสุดท้ายเอามาบังฝน
<laughs> นี่ก่อนหน้านั้นเขาบอกนะฝนตกก็อย่ายอมแพ้ไม่งั้นเราจะแพ้ฝนแต่สุดท้าย
แล้วยอมไหม โอ้ละครเรื่องนี้ก็สนุกดีไหม
เออ เออ
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเสียงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีคือลุงตู่เนี่ยนะเคารพกฎหมาย
ครับ ครับอืมใช่ฮะ
แต่เขาหารู้ไหมว่ามีคนบางคนที่ไม่เคารพกฎหมายอย่างชัดเจนนะ
อ่าชัดเจนเราเห็นกันอยู่อืม
เออศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วก็ไม่ยอมเข้าคุกเข้าตารางนุ่นหนีไปอยู่ข้างนอกนั่น
อืม ครับ อ่าหนีไป
แล้วคุณเรียกร้องอย่างนี้ถามว่าคุณกำลังเรียกร้องลุงตู่เหรอ
อืม
คุณไม่ได้ไปเรียกร้องตรงนู้นได้เหรอแล้วมีการพูดด้วยนะ
ว่า
ถ้าลุงตู่ไม่ยอมไปนะ ระวังจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่
นี่
เอ๊ะพี่ว่ามันมีคนไม่มีแผ่นดินจะอยู่อยู่แล้วนะตอนนี้
เออมันมีอยู่มันมีอยู่
คือพี่มีความรู้สึกคนกลุ่มนี้นะคะ
ครับ
เป็นคนที่ขว้างงูไม่พ้นคอจริงๆนะ ตอนที่เขาพูดเรื่องนั่งร้าน
อืมเป็นไงล่ะ
มันในที่สุดคนก็เอานั่งร้านที่มันซ่อนอยู่หลังกระสอบข้าวมาให้ดู
เออนั่งร้าน <chuckles>
นี่พอพูดถึงให้เคารพกฎหมายมันก็มีเรื่อง
อืม
เอ่อเจ้านายเขาที่ไม่เคารพกฎหมาย
อืมที่ไม่เคารพกฎหมาย
นะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องไม่มีแผ่นดินจะอยู่เอาสุดท้ายก็ใครล่ะที่ไม่มีแผ่นดินจะอยู่
อืมก็เข้าตัวอีกเนาะเออ
พี่ว่านะเวลาเขาจัดงานจัดการนะเขาสร้างธีมซองขึ้นมาแล้วกันเพลงประจำงานนะนะคะ
อืม
เอาเพลงพี่เบิร์ดอะ
เอาไว้ครับ
บูมแมลงฮะ
บูมเมอแรงเหมือนเดิมเออ
เอาเลยเปิดไปเลยนะคะ
เออ
คือมีคำพูดอะไรไปมันก็เข้ากลับมาพูดอะไรไปแรปซะหน่อยดีไหม
เออรับใช่ไหม <laughs>
<laughs> จริงๆพี่ไม่รู้เวลาเขาพูดเนี่ยเขาคิดบ้างไหม เขาถี่ถ้วนไหมเขารอบคอบไหม
อืม
คือเขาพูดสิ่งต่างๆนั้นนี้มันลงไปที่เจ้านายเขาบ่อยมากเลยนะ
มันลงไปที่นี่เลย ความจริงเนี่ยนึกถึงคนแดนไกลเลยนะ ป่านนี้คงคิดน่ะว่าเลี้ยงเสือเข้าสุก <laughs> แว้งกัด <chuckles> เออ
<laughs> แต่จริงๆอาร์ต
ครับ
การมาเล่นแปดปีนี่นะ
อืม
มันมองเห็นว่าอันนี้พี่คิดเองนะ
อ่าครับ
เขาไม่มั่นใจเรื่องแลนด์สไลด์
อืม
สมมุติว่าเขาได้แล้วนะบัตรสองใบ
ครับ
เขาได้แล้วนะหารร้อย
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อได้บัตรสองใบได้หารร้อยแล้วเขาพูดกันอยู่เป็นประจำนะโหเป็นวาทกรรมแลนด์สไลด์แลนด์สไลด์
แลนสไลด์
ถ้าเกิดเขามั่นใจตรงนั้นจริงๆเนี่ยเขาจะมาเล่นกับไอ้เรื่องแปดปีทำไมื
อ ม
ฮะทำไมไม่ให้ลูกน้องไปนอนบ้านแคะสะดือรอคอยวันเลือกตั้งเพราะจะแลนด์สไลด์แน่ๆอันนี้พี่อนุมานเอานะ
อ่า รอกันแลนสไลด์ไงอืมครับ
ว่าเฮ้ย อภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงคะแนนไม่ลงคะแนน
อืม
ไม่สามารถเด็ดหัวลุงตู่ได้
เอาลงไม่ได้
เอาลงไม่ได้
ครับ
นะวาทกรรมก็สร้างสารพัดใจแคบบ้างโง่บ้างเอ่อทำลายประเทศบ้างเอ่อทำประเทศถดถอยสารพัดเอาลงไม่ได้
ครับ เอาลงไม่ได้
ก็อ่ะไปแก้รัฐธรรมนูญได้แล้วนะ
อืม
บัตรสองใบ
ครับ
อ่าได้แล้วนะหารร้อย
หารร้อย
มันก็น่าจะแลนสไลด์แล้วใช่ไหม
อืมใช่ครับ
เมื่อมันน่าจะแลนสไลด์ทำไมไม่กลับไปบ้านนอนแคะสะดือรอผลชัยชนะในการเลือกตั้ง
เออ
แล้วจะมาเอาแปดปีมาเล่นทำไม
เอามาเล่นทำไม
พอเล่นแปดปีพี่อดไม่ได้นะนี่ความคิดเห็นส่วนตัว
ครับ ครับ
สันนิษฐานว่าไม่มั่น